อยู่กันในช่วงที่ 2 กับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อช่วงที่แล้วก็คือ เราจะมาจัดฮวงจุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน เริ่มกันตั้งแต่หน้าบ้านเลยค่ะ ที่ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลตายาย อาจารย์หนุ่มจะมาบอกคุณว่าควรจัดยังไงให้มันถูกต้อง ควรหันไปทางทิศทางไหน แล้วก็เข้าไปในบ้านค่ะ หิ้งพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นกุมารทองเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ตะเคียนหรือว่าทุกอย่างที่คุณนับถือภายในบ้าน ที่คุณนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรจะวางตรงไหนและวางอย่างไรตำแหน่งภายในบ้านควรจะอยู่ตำแหน่งตรงไหน ที่จะเสริมบารมีคุณ แล้วก็เสริมหน้าที่การงานเสริมเงินทองทำให้คุณมีความสุขค่ะ โทรเข้ามานะคะที่เบอร์ 029649079 ค่ะ 029649079 เราจะมาดูกันว่าตำแหน่งที่คุณวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นั้นถูกต้องหรือเปล่าค่ะ อาจารย์คะแล้วอย่าง
ครับ
ปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
รูปภาพอะไรอย่างนี้เราถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ
ก็เราสักการะบูชาเนี่ยถือว่าเป็นนะครับเป็นบุคคลที่ เราได้สักการะบูชาอยู่เนี่ยเป็นแน่นอนครับ
ค่ะ แล้วอย่าง เราไม่มีสัญลักษณ์ของเขาอย่างบางบ้านเจ้าแม่ตะเคียนไม่มีรูปไม่มีอะไรเลยที่แสดงถึงเขาแต่ว่าเรารู้ว่าเขามีอยู่อย่างนี้เราควรจะแบบเชิญท่านวางตรงไหนหรือว่าอยู่ตรงไหนเชิญได้ไหมคะ
ครับ ครับ คือจริงๆลักษณะของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยจะอยู่ประจำตามต้นไม้หรือไม้ตะเคียนเก่าที่นำมาสร้างบ้านนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างเสาที่ตกน้ำมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าแม่นางตะเคียนนี้อยู่นะครับหรือท่านให้ฝันว่าท่านต้องการอะไรให้สักการะบูชาในส่วนตรงไหนของบ้านนะครับ
ค่ะ
แต่การสักการะบูชาเนี่ยจะสักการะบูชาใกล้กับ พระพุทธรูปของเราก็ได้เช่นกันครับครับ
เดี๋ยวเราพักกันไว้นิดนึงตรงนี้
ครับ
มารับสายหน้าไมค์กันก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณพิสมัย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะอยากจะทราบอะค่ะอาจารย์คะที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ครับ
ที่อาจารย์บอกว่าที่บ้านที่ว่าไม่มีพระภูมิเจ้าที่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คะแล้วให้ไหว้อะให้ไหว้ กับข้าวเก้าอย่างข้าวเก้าถ้วยอะไรนะคะไหว้
ค่ะ
ครับ
ต่อวันตรุษจีนได้ไหมคะ
คือจริงๆตรงนี้สามารถไหว้ได้ทุกวันนะครับยิ่งเป็นวันอังคารหรือวันเสาร์หรือวันพฤหัสยิ่งเป็นการดีนะครับ คือเนื่องจากว่าที่ตรงนี้เนี่ยครับ
อังคารเสาร์
คือโดนอาถรรพ์เกี่ยวเจ้าที่อยู่นะครับ
คะ อะไรนะคะ
ใช่บ้านหลังที่เคยมีศาลพระภูมิและรื้อถอนไปใช่ไหมครับ
ที่
ค่ะค่ะ
ครับนั่นแหละครับตั้งแต่วันที่รื้อถอนศาลพระภูมิเนี่ยทำให้โดนอาเพศโดนอาถรรพ์ได้นะครับคนทะเลาะกันได้การไหว้ตรงนี้นะครับไหว้วันอังคารวันเสาร์หรือวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หลีกเลี่ยงวันพระแล้วก็ วันอาทิตย์กับวันพุธครับ
อืม
ครับ
ให้ไหว้วันอังคาร
วันอังคารวัน
วัน
วัน
เสาร์
พฤหัสใช่ไหมคะ
เสาร์ วันพฤหัส
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันเสาร์
แล้วก็วันเสาร์ด้วยครับ
แล้ววันตรุษจีนไหว้ประมาณตี 5ได้ไหมคะ
วันตรุษจีนวันตรุษจีนได้เช่นกันครับ
วันเสาร์ค่ะ
วันอาทิตย์วันที่
วันเสาร์
วันอาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
ครับ
วันเสาร์ค่ะวันไหว้วันเสาร์ค่ะ
วันไหว้วันเสาร์ตรงนั้นไหว้ได้ครับแต่ผมแนะนำว่าควรไหว้ตั้งแต่ตะวันเปิดก็คือตะวันโผล่ขึ้นมานะครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอคะ
อืมอาจจะเป็นช่วง6
ครับ
โมง ตะวัน
ช่วงตะวันเปิดขึ้นมาเนี่ย
ตะวันขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะคุณพิสมัย
เนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่เนี่ยตอนนี้ครอบครัวนะคะ มันบอกไม่ถูกเลยอะค่ะ
ครับ
บางทีแฟนเขาว่าไม่ได้เป็นที่ที่และเป็นที่คนนะคะแต่ตัวแฟนนะคะเขาดีค่ะแต่ตัวเราเองอะหงุดหงิดบอกไม่ถูกบอกไม่ถูกเลยอะแล้วมีความรู้สึกว่าเนี่ยพักเนี่ยไม่พูดกับแฟนเลยแล้วแฟนเขาถามว่าเนี่ยเป็นอะไร
ครับ ครับ
แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเราก็คือเราไม่พูดกับเขาอะมันมีบ้านสองหลังใช่ไหมคะบ้านในตัวเมืองอะเวลาเรามาบ้านในตัวเมืองอะมันมีความสุขอะ
ครับ ครับ
แล้วพอแต่เนี่ยพอเราเข้าไปในบ้านในส่วนที่ไม่มีพระภูมิเจ้าที่เนี่ยมันหงุดหงิดมันบอกไม่ถูกแล้วใช่ไหมพอแต่
ครับ
อืม
เช้าก็รีบออกพอมืดถึงจะเข้าไปนอนอย่างเดียวก็ไม่คุยกับแฟนไม่อะไร
ครับตรงนี้จริงๆเกี่ยวกับเจ้าที่อยู่ก็ต้องทำให้ถูกเกี่ยวเจ้าที่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะคุณพิสมัยก็แก้ปัญหาหนึ่งเลยคือเรื่องของเจ้าที่แล้วก็ที่สำคัญคือคุณพิสมัยต้องใจเย็นๆค่ะคือกับสามีก็
ครับ
อาจจะมีการพูดคุยกันน่าจะดีก็คืออาจจะลองพูดคุยกันบ้างว่า
ครับ
มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมคุณพิสมัยถึงรู้สึกหงุดหงิดหนูว่าน่าจะแบบปรับแต่งความตึงเครียดในครอบครัวได้ นะคะเดี๋ยวคุณพิสมัยเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณพิสมัยขอเบอร์ของอาจารย์เบอร์ส่วนตัวของอาจารย์ที่เจ้าหน้าที่หลังไมค์เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพิสมัย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม อันอย่างนี้ก็ตั้งแต่
เคสนี้ต้องบอกว่าคือโดนอาเพศตั้งแต่การรื้อถอนศาลนะครับ
อืม
จริงอยู่ในช่วงแรกอาจจะตั้งศาลไม่ค่อยถูกนะครับทำให้วุ่นๆและเราได้ทำการรื้อถอนศาลไปเนี่ย เมื่อรื้อถอนศาลไปแล้วเนี่ยเจ้าที่ก็ไม่มีที่อยู่ทำให้คนอยู่เนี่ยเกิดการหงุดหงิดนะครับ
แต่ที่จำไม่ผิดอาจารย์คุณพิสมัยเขาบอกว่าเคยมีหมอดูทักว่า
ครับ
ตั้งศาลแต่เจ้าที่ไม่ขึ้นศาลเขาเลยรื้อ
เจ้าที่ไม่ขึ้นศาล ครับ
อย่างนี้ เจ้าที่เขาอาจจะแบบรู้สึกได้ว่าเขาเหมือนกับถึงเขาไม่ขึ้นแต่ถ้ามีให้เขาก็แสดงให้เห็นว่าเรานึกถึงเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือในลักษณะตรงนี้เนี่ยเขาต้องการให้เจ้าของบ้านเนี่ยทำให้ถูกเกี่ยวกับเขานะครับเมื่อทำถูกทำให้คนอยู่เนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่และร่ำรวยเงินทองเพิ่มพูนนะครับ
ค่ะ ค่ะ กลับมาที่เรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนค่ะอาจารย์
ครับ
อย่างบางบ้านที่หนูมีพี่คนหนึ่งที่หนูรู้จักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขานับถือเจ้าแม่ตะเคียนแต่เขาไม่มีเป็นองค์แต่คือเขารู้ว่าอยู่ในบ้านนะคะอาจารย์แต่อาจจะเสาตกน้ำมันหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเหมือนกันอย่างนี้
ครับ ครับ
เราจะบูชาเขาได้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ใช่ไหมคะ
ได้เช่นกันนะครับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย เราก็อาจจะมีเสื้อผ้าให้ท่านนะครับเขาจะใส่พาน
อืม
เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยจะชอบเครื่องหอมนะครับ
ค่ะ
อย่างน้ำหอมน้ำอบต่างๆนะครับ
อืม
เครื่องประดับต่างๆครับ
ก็เหมือนกับ ผู้หญิงให้นึกถึงผู้หญิงไว้ก็คือผู้หญิงก็จะชอบพวกเครื่องประดับน้ำหอมเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามารับสายต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเป็นสายจากคุณบังออนจากจังหวัดราชบุรีสวัสดีค่ะคุณบังออน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
ค่ะ คุณบังออนได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะค่ะเชิญถามเลยค่ะ
ที่บ้านจะปลูกบ้านใหม่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วยกเสาเอกไปแล้ว
ครับ
แต่มีเสาประคานตั้งโดเดยังไม่ต่อเติมอะไรอะค่ะ
ครับ
แต่จะต่อเติมข้างซ้ายและข้างขวาดีคะ
การต่อเติมตรงนี้สามารถต่อเติมได้ทั้งซ้ายและขวานะครับแต่การทำบ้านเนี่ยครับต้องทำให้เต็มในพื้นที่อย่างบ้านเนี่ยจะมีในลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ
ค่ะแต่ที่บ้านจะเป็นร่องสวนปลูกตาม
ค่ะ
ร่องสวนเก่า
คันร่องสวนนะคะ
ครับบ้านหลังนี้มีบ้านเลขที่ไหมครับ
ยังไม่มีค่ะแต่บ้านเลขที่แฟนบ้านใหญ่เขามีอะค่ะ
ครับเอาพื้นที่ของบ้านใหญ่ก่อนนะครับบ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดครับ
ค่ะ
62 64หมู่2
ค่ะ
ตำบลดอนคา
ดอนค่ะ
อำเภอบางแพค่ะจังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับผม ที่ตรงนี้เลยโค้งมาไม่ไกลเท่าไหร่ก็ถึงบ้านนะครับ
ค่ะ
ครับผมกำลังบ้านนี่เป็นกำลังพระอาทิตย์ครับในพื้นที่ทั้งผืนตรงเนี้ย เดิมทีเป็นร่องสวนเก่าแล้วมีสายน้ำโอบล้อมอยู่ก็คือส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นทางน้ำเก่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยการปลูกบ้านเนี่ยไม่เป็นปัญหาพื้นที่ดีนะครับเขาบอกว่าเลยช่วงวัดมาไม่ไกลเท่าไหร่ก็ถึงบ้านเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ย การก่อสร้างเนี่ยเป็นผลสำเร็จแต่เขาบอกว่าให้ทำบุญบ้านอย่างน้อยปีละครั้งอย่างบ้านใหญ่หลังนี้เนี่ยมีการต่อเติมแล้วก็มีพระเยอะด้วยนะครับ
อืม คุณบังออนได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ที่หนูจะทำนี่คืออยู่ที่สวนบ่อจะปลูกบ้านมาแยกอยู่บ่อปลาบ่อกุ้งอะค่ะ
ครับบ่อปลาตรงนั้นมีอยู่2บ่อใช่ไหมครับ
มีสามบ่อใกล้ๆกันนะคะ
3 บ่อโอเคครับ ครับ
ก็จะมีปัญหาอะไรไหมคะกับเจ้าที่อะค่ะ
ไม่เป็นไรครับก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้ตั้งศาลพระภูมิและศาลตายายนะครับ
ค่ะ
มันจะมีต้นไม้อยู่ใกล้ๆในช่วงของการต่อเติมของการปลูกบ้านตรงนี้อยู่ครับ
ค่ะ
น่าจะมีต้นมะม่วงและต้นอะไรอีกนะครับตรงนั้น ครับ
<laughs> แล้วจะตัดออกดีไหมคะ
จริงๆแล้วแต่ครับแล้วแต่ไม่เป็นปัญหาครับ
เหรอแล้ว
อืม
ถมที่ดินตั้งเยอะเหมือนกันนะครับตรงนั้น
อยู่ตรงนี้จะรวยไหมคะ
อยู่ตรงนั้นจะรวยไหมคะอาจารย์
อยู่ตรงนั้นเฮงครับเพราะว่าราศีของเจ้าของเนี่ยเป็นคนหน้าผากเด่นนะครับผิวค่อนข้างขาวนิดนึง
ค่ะ
ครับ
แล้วสามีนี่ทำเลี้ยงกุ้งนี่จะรวยไหมคะ
สามีชื่อวันเดือนปีเกิดครับ
ชื่อว่าวแดงอ่ำค่ะ
ครับ
ค่ะ
โหเป็นคนรูปร่างล่ำๆมีพุงนิดนึงหน้าผากเด่นด้วย นะครับ
นะคะ
คนนี้เฮงครับเขาบอกปีนี้เนี่ย ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จและจะดีมากๆตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปครับ
ก็ ค่ะแล้วจะทำบุญเลี้ยงกุ้งบ่อปลานี่จะวันไหนดีคะเนี่ย
ในลักษณะทำบุญบ้านหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะเลี้ยงกุ้งบ่อทำบุญบ่อปลาค่ะบ่อกุ้งอะค่ะ
เหมือนทำบุญบ่อกุ้ง บ่อกุ้งบ่อปลา
ครับทำบุญให้กับเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นทำบุญทำได้ทุกวันครับ
ค่ะ นะคะ
ครับทำได้ทุกวันคนพร้อมนิมนต์พระด้วยไหมครับ
อืม
นิมนต์พระค่ะ
ครับคนพร้อมพระพร้อมทำได้ครับอย่างแน่นอน
แล้วจะถวายสังฆทานกี่ชุดดีอะคะ
กี่ชุดก็ได้ครับการถวายสังฆทานนะครับถ้ามีพระไตรจีวรด้วยจะเป็นการดีนะครับ
กี่ชุดดีอะคะ
อันนี้แล้วแต่ครับแล้วแต่
อ๋อ
ถวายพระไตรเนี่ย บรรพบุรุษของเราเนี่ยจะได้ชุดใหม่ถึง3ชุดครับถ้าเราถวายไปนะครับ
อืม
นะคะ
ครับ
อ๋อที่บ้านนี่แบบว่าจะดูอาจารย์ยาวๆเลยแบบจะเอาห้องน้ำไว้ตรงไหนห้องนอนไว้ตรงไหน
ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้ต้องติดต่อ
เดี๋ยว
หลังไมค์ครับ
เดี๋ยวขอรบกวนคุณบังออนขอเบอร์ส่วนตัวอาจารย์ได้เลยนะคะที่เจ้าหน้าที่หลังไมค์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณบังออน
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะคุณบังออนคือจะสร้างบ้านใหม่แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าคือศาลพระภูมิอันนี้ขอถามท่านหน่อยว่าศาลพระภูมิควรจะมีก่อนบ้านหรือว่าควรจะมาทีหลังบ้านคะ
ครับ ครับ ถ้าลักษณะที่ถูกจริงๆนะครับศาลพระภูมิต้องสร้างก่อนการปลูกบ้านนะครับแต่เมื่อเราปลูกบ้านก่อนที่จะตั้งศาลเนี่ยเป็นการขอขมาลาโทษแล้วก็ทำการตั้งศาลนะครับ
ค่ะ
ครับถือว่าไม่ผิดครับ
มากันต่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน
ครับ
อย่างเจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
ควรจะมีการตั้งแยกหรือว่าตั้งรวมกับหิ้งพระค่ะ
ครับในลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยการวางพระ ขวามือของพระเนี่ยเป็นองค์เหล่าเทพทั้งหลายนะครับส่วนซ้ายมือของพระเนี่ยก็จะเป็นราชการต่างๆหรือว่าบุคคลที่เราเนี่ย
อืม อ๋อ
ได้สักการะบูชาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนนะครับ
ค่ะ
องค์พระที่อยู่ตรงกลางเป็นองค์ประธานนะครับ ครับ
ค่ะแล้ว อย่างเหล่าเทพอย่าง เจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยเจ้าแม่กวนอิมไปแล้วนางกวักอะคะอาจารย์
ครับ นางกวักนี่จริงๆเราจะวางในลักษณะ เป็นร้านค้าหรือถ้าเป็นบ้านเนี่ยเพื่อจะกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะครับ ต้องวางในส่วนที่เด่นหน่อยนะครับ
ค่ะและอย่างบางบ้านอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีพระเยอะเต็มไปหมดแล้วก็มีทั้งหิ้งพระมีทั้งตู้วางพระมีทั้งที่เก็บพระอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ควรจะมีการจัดสรรปันส่วนหรือว่าควรจะแบ่งควรจะจัดตำแหน่งยังไงดีคะ
ครับ ครับ ครับตรงนี้ต้องมีการ จัดให้เป็นลักษณะนะครับอย่างรูปลักษณ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับใน รูปพระต่างๆเนี่ยพระเกจิอาจารย์ก็จะลดหลั่นลงมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนองค์เหล่าเทพเนี่ยก็จะลดลงมาด้วยนะครับในการวางฐานเนี่ยต่ำลงมานะครับแบ่งเป็นสัดส่วน
ค่ะ
อย่างที่บอกว่ามีองค์พระตรงกลางองค์เหล่าเทพมีอยู่ขวามือของพระซ้ายมือของพระเนี่ยเป็นราชการต่างๆหรือว่าบุคคลที่เราสักการะบูชานะครับ
ก็คือมันกับลดหลั่นลงมาตามความศักดิ์สิทธิ์และก็ความสำคัญ
ใช่ครับ ครับแล้วก็เกี่ยวกับการสักการะบูชาเราก็ควรทำบ่อยๆด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามารับสายต่อไปกันเลยค่ะเป็นคุณอุทัยจากจังหวัดนครราชสีมาสวัสดีค่ะคุณอุทัย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอุทัยพูดเสียงดังนิดนึงนะคะไม่ค่อยได้ยินเลย
จ้าจ้า
ค่ะ คุณอุทัยรบกวนปิดเสียงทีวีด้วยนะคะฟังเสียงจากโทรศัพท์ค่ะค่ะ
จ้า
ครับ
ค่ะเชิญถามเลยค่ะ
คือว่าประตูหน้าบ้านกับประตูครัวมันตรงกันจะเป็นอะไรไหมจ๊ะ
ตรงกัน เงินเข้ามันจะรั่วไหลนะครับถ้าเกิดว่าดวงคนตกจะเกิดการทะเลาะกันโต้เถียงกันบ่อยครั้งสามารถทะเลาะกันบ้านแตกได้ บ้านหลังนี้จริงๆมีการต่อเติมทั้งข้างหน้าข้างหลังใช่ไหมครับ
จ้า
ครับผมขอบ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดด้วยครับ
67หมู่8
ค่ะ
ตำบล
ตำบลอะไรคะ
ตำบลพับพา
ค่ะ
อำเภอโชคชัย
ค่ะ
โอ้เลยทางโค้งและเลยทางแยกมาหน่อยเดียวถึงบ้านเลยใช่ไหมครับ
จ้า
ครับผม บ้านหลังนี้ถ้าพูดถึงลักษณะนี่ทิศทางนี้ดีมากๆเพราะว่าตะวันส่องหน้าบ้านถูกไหมครับ
ไม่ใช่จ้ะ
เยื้องๆไหมฮะ
หันไปทางทิศเหนือค่ะบ้าน
หันไปทางทิศเหนือครับมันส่องเยื้องอยู่นิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าดูในลักษณะบ้านแล้วเนี่ย อาจจะปรับภายในนิดหน่อยครับเพราะว่าประตูที่ตรงกันเนี่ยขั้นแรกเลยก็คือติดผ้าม่านตรงประตูด้านหลังเพื่อป้องกันไม่ให้ทรัพย์รั่วไหลครับ
จ้ะ
ครับ แต่ข้างหน้านี่มีที่นั่งดีนะครับมีโต๊ะด้วย
จ้ะ
ตรงส่วนหน้าบ้าน ทีวีก็เด่นนะเปิดประตูปุ๊บเจอทีวีเลย ครับ บ้านหลังนี้มีพระอยู่หลายองค์เหมือนกันนะครับตรงหน้าพระแนะนำว่าให้วางน้ำเต็มแก้วตลอดมีพวงมาลัยดอกมะลิหรือดอกบัวในการสักการะบูชานะครับ
จ้ะ
ค่ะ
คนที่คุยอยู่กับผมเนี่ยเป็นคนรูปร่างไม่สูงเท่าไหร่ใช่ไหมครับอวบๆนิดนึง
สูง159จ้ะ
ครับผมครับ159ถือว่าไม่สูงมากครับโอเคครับ
ค่ะ
มีคำถาม
ก็คือสิ่งสำคัญเลยคือครูอุทัยต้องติดผ้าม่านหรือว่ามูลี่ที่ประตูข้างหลัง
ติดผ้าม่านครับ
ก็จะช่วยในเรื่องของการเก็บทรัพย์
ใช่ครับตรงนั้น
ค่ะ ขอบคุณคุณอุทัยมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้าเรายังจะมาเปิดรับสายสดหน้าไมค์กับอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดากันอยู่นะคะในเรื่องของการวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านตำแหน่งฮวงจุ้ยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านที่คุณนับถือคุณสักการะบูชาถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะคะเรายังจะเปิดรับสายหน้าไมค์กันอยู่ในช่วงหน้าค่ะโทรมาที่เบอร์ 029649079 ค่ะ 029649079 ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ